สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว คลิปนี้เราอยู่กันที่งานโชว์เรือปี 2021 เคยมาเมื่อปี 2019 แล้วแต่ปีนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube เนาะ ปีนี้เลยว่าจะพามาดู มันจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวรอชมกันเลย สี่ของเราสี่คน Four.
There you go.
อะไร
Hi there. Oh, I like a camera.
Okay, thanks. <laughs> Thank you. นี่เข้ามาถึงก็เจอเรือนี่เลย เรือชิงโชค เนี่ยลุงศักดิ์เรือลำเนี้ยที่ชิงโชคนะเนี่ยลำเนี้ย โอ้ ถ้าได้ลำนี้นะสุดยอดเลย นี่เรือข้างหลังนี้จะเป็นเรือที่ชิงโชคนะ โอ้ถ้าได้นี่สุดยอดเลย7 เมตรครึ่ง เมื่อ2 ปีที่แล้วเคยมาแล้ว คนใครเชิดได้ไปมั้งครับแต่ปีนี้ไม่รู้ใครจะได้ต้องรอ ลุ้นกัน นี่เราต้องเดินไปทีละโดม เดินจากซ้ายไปขวานะ คนเยอะมาก โอ้ นี่ โคตรใหญ่
ใหญ่แต่ไม่มีที่ปิด
8 เมตร 8 เมตร
เสียดายนะ
แต่มันก็ไม่โดนหรอก โอ้ นี่ก็จะเป็นโซน snorkeling นะดำน้ำ นี่ก็เป็นเรือยางนะ นี่เอาเรือยางนะ
ฉลามกัด
<laughs> กลัวฉลามกัดนี่ ถึงที่สแตมป์ที่แรกแล้วครับ เราต้องเดินให้ครบทุกที่นะ เลย Thank you. นี่ก็จะเป็นเครื่องเหมือนเครื่องดึงปลานะไว้ฝึกอยู่ที่บ้าน เด็กน้อยกำลังดึงอยู่
14 kilo G.
เดินมา2 โซนแล้วยังไม่เจออะไรที่น่าสนใจเลย บางคนอาจจะสังเกตได้นะว่าไม่มีใครใส่หน้ากากกันเลยเพราะว่าที่นิวซีแลนด์นี้ไม่มีโควิดนะครับหรืออาจจะมีแบบน้อยมากๆประมาณแค่ 1% ของที่นี่นะที่ฉีดวัคซีนไปแล้วแต่ว่าที่นี่ไม่มีโควิดนะนิวซีแลนด์เขาก็เลยไม่ใส่หน้ากากก็ถือว่าโชคดีที่อยู่นิวซีแลนด์นะตอนนี้ผู้ใหญ่หิวนะต้องมาสั่งอาหารเลยครับเอาอะไรเอาเนี่ย
นี่น่าอร่อย
แต่แถวยาวนะดูดิแถว
แถวยาวแถว
แถวยาวมาก เขาซอสอะไร
มะเขือเทศมั้ง เอาเผ็ดนิด
ลองท้องก่อนนะฮะตอนนี้เขาหิวกัน <laughs> เปิ้ลเลยเหรอกินอาหารฝรั่งนะฮะเนี่ย
อาหารฝรั่งมาเนี่ย
<laughs> ไม่มีเจียวบองนะ
คิดถึงปลาที่บ้าน
ร้านบ้านเรานี่โอ้โหอาหารเพียบเลยหมูปิ้งอะไรเนี่ย
<laughs>
ตำมะละกอไก่ย่างเนาะ ไก่ย่างไก่ทอดข้าวเหนียว บ้านเราข้าวเหนียวเนาะ
ตอนนี้กำลังกินอยู่นะขอเติมพลังก่อน ยังไม่เจอโซนเจ็ตสกีเลย <laughs> อยากได้เจ็ตสกี250จะเปลี่ยนเครื่องแล้ว
จะเปลี่ยนเครื่องใหม่ละ
<laughs> เอารุ่น300ไปเลย
เนี่ย85
4 เมตร6 กว่า 65 645
เอาก็เอารุ่นนี้แหละเอาก็รุ่นนี้แหละเนาะคุณ
เออขึ้นได้นะใหญ่พอดี
ดีราคา
โอ้ ข้างหน้าเล็กนิดหนึ่งนะ
โอเคไหม
ไม่โดนลมโดนน้ำนะโอเคอยู่นะ
เอาไหม
ขอแม่นะ <laughs> ลำนี้สวยอยู่นะครับ แค่ 90,000 ดอลลาร์เองถูกดิ กว้างอยู่ ดูดิ กว้างพอสมควร พ่อสนใจลำนี้นะ พ่อสนใจลำนี้อ่ะ
อ่า
6 เมตร6 เมตร และรุ่นประมาณ7 เมตร ถ่ายไว้ก่อนถ่ายไว้ก่อน
ไม่ต้องเอาใหญ่มาก
ลุงฟังวันนี้ครับ โอ้
ถึงปะตาลงอันเดียว400
โอคุมะ
มัด
ฮะ อ๋อทั้งรอบทั้งขา
เบ็ดแข็งนะ
มาที่นี่
อ๋อ
บ่มาที่นี่จองเรือหรือยัง เห็นอยู่เห็นอยู่ เอาแต่ขั้นเบ็นก็จองเรือบ่ได้เลย
นี่
มอเตอร์โชว์ที่ไทย
ถึงแล้วถึงแล้วพระเอกของเรา ถึงจุดหมายนี่แหละที่ผมมาดู ลำนี้เลยที่ผมมาดู นี่ ตัวฟิชโพนะฮะ เนี่ยลำนี้แหละที่ดูไว้ 24,000ในอินเทอร์เน็ตมีบอกอยู่ 24,000 25,000 ปี2021นี่รุ่นมีลำโพงนี่มัน 26,000
ฮะ
26,000ถ้ามีลำโพงแต่ถ้าไม่มีลำโพงแบบนั้นจะ 20,000 คนดูอยู่2คนเนี่ย
อันนี้ เพิ่มอีก 2,000 บาทได้เลย
ฮะ ใหญ่เลย เดินเข้าไปใกล้ๆไปข้างหน้ามันนู่น ไปอยู่ใกล้ๆมันน่ะ โอ้ย
เก็บของโอ้จานเก็บของ
นี่ ไม่ใช่เล็กๆใส่กระเป๋าได้แบบ
เก็บเบียร์ได้อีก ได้มีกระติกนู่นอีกโอ้กักกักกัก ให้กักคนละลำ
เครื่องมันอยู่ใต้เบาะ มนุษย์
น้ำจะไม่เข้า
กันน้ำ
ถ้าน้ำเข้ามานี่ถ้า
เราแค่เร่งแล้วเดี๋ยวน้ำมันจะออกไปแล้ว เร่งเครื่องน้ำมันก็จะออก น่าสนใจเลย มีหาปลาด้วย
มีที่ เออ ไม่ค่อยดี
กำตรงนี้ กำนี้ ไม่กำตรงนี้มันเร่งเครื่อง
อ๋อนี่เหรอ
ตอนแรกนึกว่าคิดว่าบิดไม่ใช่มันต้องกำเอา
ไม่ใกล้ๆก็ไม่รู้
น่าสนใจอ่ะ บังคับพวกหน้าจออะไรพวกนี้หน้าจอ
ไม่ถึง 500,000 4-5 แสนเนาะ
รุ่นนี้ไม่มีลำโพงรุ่นนี้
บ้านเราเนี่ย
อันนี้จะมีลำโพงเห็นไหม
ล้าน 2 ล้านเนี่ยครับ ครับ
เห็นไหมอันนี้แต่ถ้าอันนี้จะมีลำโพง
บ้านเราแพง บ้านเราเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้อันนี้ถ้าเป็นเงินไทยก็500,000
ไม่ถึง
ไม่ถ้าซื้อที่นี่ถ้าเป็นเงินไทย
ก็นั่นแหละ
500,000
500,000
มีครัวละลำก็ดีนะ เวลาไปปิกนิกก็ลากไปเลย
รอรถหมดก่อน รถเหลืออีกปีหนึ่ง รถหมดไม่แน่จะเอาเจ็ตสกี
ทำงานทุกวัน
เอ๊ะ
ดูคนยุอยู่โน่น
ซื้อรถเดี๋ยวลุงซื้อตาม
ผ่อนไปก่อนปีแรกนั่นคือคนยุนะคนนั้น
ยุ ปีหลังๆก็หาไปโก ยุจัง ให้แต่ซื้อ
ไหน
โอ้สนใจเจ็ตสกีตัวนี้นะ ฟิตโปร2021 รุ่นนี้เป็นที่นิยมแล้ว ปี2021 นี้มันทำมาใหม่แบบมีระบบอะไรมากมายแล้วเสียบเบ็ดข้างหน้าได้ด้วย คนดูเยอะมากเลย ดู
ตรงนี้ก็ลากได้
เป็นแบบอะไรที่คนสนใจมากแล้ว เนี่ย นี้เป็นรุ่นที่ผมสนใจนะฮะ ฟิตโปรแต่ว่ามาดูรุ่นอื่นๆก็มีของซีดูนะผมจะสนใจซีดูไม่ค่อยสนใจยี่ห้ออื่นเท่าไหร่ ยามาฮ่าอะไรไม่เอาคาวาซากิก็ไม่เอานะ นี่ตัวนี้ก็สนใจนะครับแต่ว่ามัน ไม่ได้เอาไว้ตกปลามัน ก็ตกได้แหละแต่ว่ามันไม่ได้เอาสร้างมาเพื่อตกปลานะ เนี่ยตรงนี้ก็มีตัวล็อกถังอยู่ ลากได้ ไว้เล่นเป็น water sport มากกว่าเนี่ยนี่ก็จะคือโมเดลทั้งหมดของซีดู ไล่มาปึ๊บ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  แต่ผมสนใจก็คือฟิตโปนะครับ มันจะไม่เหมือนตัวอื่นเพราะว่าไว้สำหรับตกปลาที่นั่งมันจะเรียบๆอย่างนั้น อันอื่นที่นั่งมันจะเป็นเวิ้งเวิ้งเวิ้ง เอาไว้สำหรับเล่นนี่ตัวนี้ตัวแรง ถ้าจำไม่ผิดมันวิ่งได้เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไอตัวใหญ่นี่ เล็กโคตร มีลำโพงด้วย ไอตัวนี้300แรงม้านะถ้าจำไม่ผิดนะ มีคนอยากติดเฟรมนะ ตัวนี้แหละ300แรงม้าปรับเบาะได้อันเนี้ย ตัวนี้มันปรับเบาะได้ ถ้าเรามาเว้นอะไรเงี้ยปรับถ้าเราตัวสั้นตัวเล็กเราก็ไว้อย่างงี้
อ่า
ถ้าเราตัวยาวก็มาไว้ ปรับเบาะได้ ตอนแรกแน็กสนใจลุงศักดิ์สนใจมากกว่าแล้ว
ได้ของคาเด้ของเรายัง
ว่าราคาป่านนี้มันสวย
<laughs> มันถูกดีนะ
ลุงคิดว่าจะ5-6
รุ่นหมื่น
หมื่น
ไม่โอ้ยไม่ถึงนั่นหรอก แต่มัน11,000ด้วยนะ20,000เนี่ย
คันมือสองน่ะหมื่นน้อยๆก็มี
แต่ว่าระบบก็จะไม่ดีเท่า
แต่ว่าคันสิซื้อแบบจังซี่เลย
นี่
ง่ายๆซื้อได้อยู่ราคา 24,000
นั่นๆๆเขาลงเลยเห็นบ่
นี่
เขาไปแล้วลงง่ายๆเลย
ถอยหลังได้
ปล่อย
ถอยหลังได้อยู่ฮะ
ก็ปล่อยจืดไปเลยน่ะ นั่นไปแล้ว ต่อท่าวะ
นี่โอ้
โอเคเลยล่ะ
<laughs> นี่โอ้โห <laughs> ไปกันต่อดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะเดินไม่ครบ อันนี้ยามาฮ่า ไปละไปก่อนละ ต้องลาจากก่อนยังไม่ซื้อตอนนี้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องทำเรื่อง กู้ซื้อบ้านอะไรอีกแล้วก็เรื่องรถอีกตั้ง1 ปีต้องผ่อน ก็เดี๋ยว ดูก่อนเดี๋ยวค่อยตัดสินใจทีหลังเนาะ นี่เราอยู่ที่ โซนเกือบสุดท้ายแล้วเหลือแค่2โซนเราก็จะเดินครบแล้ว ตอนนี้ประมาณเกือบบ่าย 2 โมงครับ ลำนี้เท่าไหร่อ๋อ 97,000 97 97,000พอนำไปแล้ว นะกัปตัน โอเคนะลำนี้
ราคาโอเค ได้อย่างนี้มีหลังคา
คักๆเลย แต่ลำนู้นคุ้มกว่า เพิ่มมาไม่กี่หมื่นเพิ่มมาหมื่นนิดๆได้กันลมด้วยกันน้ำด้วย
เครื่องแรงกว่า
เครื่องแรงกว่าด้วย สนใจฮะคนนี้สนใจ
ไม่อนุมัติเลยแบงค์ไม่อนุมัติ
ว่าไงแบงค์ แบงค์
ไม่อนุมัติไหมอนุมัติก็ คุยเลย
กำลังพิจารณา
คุยเลยเนี่ย
แบงค์ไม่ยอมอนุมัติสักที ได้มีแต่รอยยิ้มเนี่ยแบงค์เนี่ย
จะเอาอะไรสกูตเตอร์หรือจะเอาเรือ
เจ็ตสกีไม่ใช่สกูตเตอร์ Hi. Thank you. ครบแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเขียนชื่อข้างหลัง แล้วก็เข้าไปร่วมชิงโชค นี่หย่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวพากันกลับบ้านแล้ว รอดู 1 ทุ่มครึ่งใน Facebook เขาจะไลฟ์ประกาศผลรางวัลนะ ยืนดูอยู่ นี่โอ้ยืนดูเรือชิงโชคกันอยู่นะ ไปละต้องลาเรือชิงโชคข้างหลังไปก่อนกลับบ้านก่อน แต่พรุ่งนี้เราจะมารับเรือชิงโชค
ได้
คืนนี้ เราจะชนะ เยอะ กลับบ้านแล้วครับผม รถจอดอยู่ไหน
นู่นโรงพยาบาลนู่นเลย
ต้องเดินไหมเนี่ย ตอนนี้ก็พากันกลับบ้านแล้วครับผมสรุปมาเดินครั้งนี้ไม่ได้อะไรมาเดินดูเรือกับเจ็ตสกีแล้วก็พวกอุปกรณ์ตกปลาเฉยๆงานนี้จะจัดปีละครั้งนะครับแต่ว่าปีที่แล้วมันโควิดเนาะก็เลยไม่ได้จัดเขาเลยมาจัดปีนี้คนก็เลยเยอะเหมือนกัน เจ๊อีบ้าเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเร็ว ก็เป็นไงบ้างครับกับงานโชว์เรือของนิวซีแลนด์คลิปนี้ก็พามาดูเรือกันเฉยๆนะครับต้องไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ เจอกันครับ